Tarot Reader Podcast by eknatฐ์ ทุมทอง ความลับแห่งไพ่ทาโร่ศิลปะ ดวงดาว ตำนานเทพปกรณัมและศาสตร์แห่งการทำนาย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับสู่เอกณัฏฐ์ Tarot Reader นะครับพบกับผมเอกณัฏฐ์เหมือนเดิมนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับที่เรามาเจอกัน ซึ่ง EP ที่ 2 ที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้นก็ได้พูดถึงพาเมล่าโคลแมนสมิธวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตแล้วก็วิธีคิดของการทำงานของพาเมล่าโคลแมนสมิธนะฮะซึ่งถือว่าเป็นศิลปินหญิงนะครับผู้ออกแบบไพ่ทาโร่ฉบับยอดนิยมในปัจจุบันนั่นเองแต่ว่าในอดีตนะครับในระหว่างที่เธอทำงานในระหว่างที่เธอยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเรามาดูว่าวิถีชีวิตลักษณะความคิดแล้วก็ความเป็นไปของเธอเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะครับเรามาคุยกันถึงลักษณะของนิสัยมนุษย์นะครับเป็นชนชาติหรือว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่มักสนอกสนใจนะครับในเรื่องของต้นกำเนิดของตัวเองในเรื่องของชาติกำเนิดในเรื่องสิ่งที่ตัวเองไม่รู้หลายๆเรื่องอย่างเช่นคนเกิดมาจากไหนคนเกิดมาทำไม แล้วก็ ตายแล้วไปไหนหรือว่าเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากการควบคุมหรือว่าเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากการเข้าใจมนุษย์มักจะ ที่จะหาคำตอบนะครับแล้วก็หลายๆครั้งก็มาในรูปแบบของ การ นับถือเทพแล้วก็อ้างอิงจากเรื่องของธรรมชาติ ก็เลยทำให้เกิดศาสตร์ของการทำนายทายทักหรือว่าศาสตร์ของการ โหราศาสตร์ในแขนงต่างๆควบคู่กับวัฒนธรรมของมนุษย์กับอารยธรรมของมนุษย์ในที่สุดนะครับซึ่งไพ่ทาโร่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกกรรมวิธีหนึ่งหรือว่าเป็นวิธีหนึ่งของมนุษย์นะครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อจะแสวงหาคำตอบในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้เกี่ยวกับในเรื่องของอดีตในเรื่องของปัจจุบันหรือว่าเรื่องของอนาคตที่เกิดขึ้น แม้ไพ่ทาโร่นะครับจะมีมานานแล้วในยุโรปโดยได้อิทธิพลมาจากกลุ่มชาติพันธุ์โรมานีซึ่งหลายๆคนอาจจะเรียกเป็นชื่อลำลองว่ากลุ่มยิปซีนั่นเองเพราะเข้าใจว่ามาจาก ประเทศแถบอียิปต์ซึ่งปัจจุบันครับไม่ควรเรียกกลุ่มชาติพันธุ์นี้ว่ากลุ่ม ชาวยิปซีอีกแล้วแต่ไพ่ทาโร่ครับเริ่มเป็นที่นิยมใช้ทำนายทายทักกันในทวีปยุโรปก็เมื่อล่วงเข้าในศตวรรษที่ 19 ปัจจุบันไพ่ทาโร่ครับมีหลายสำรับนะครับที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไพ่สำรับไพ่ทาโร่แมวไพ่ทาโร่ lover ไพ่ทาโร่ erotic ไพ่ทาโร่สัตว์ต่างๆนานานะฮะแม้กระทั่งไพ่ทาโร่เกย์ก็ยังมี แต่ที่ทุกคนพบเห็นบ่อยๆนั้นนะครับก็คือไพ่ที่กำเนิดในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 และเรียกกันว่าสำรับสากลไรเดอร์เวทหรือว่า Universal Rider Waite หรือบางที่จะเรียกว่าไพ่ไรเดอร์เวทสมิธ ซึ่งไรเดอร์นะครับเป็นชื่อสำนักพิมพ์ที่อาร์เธอร์เอ็ดเวิร์ดเวท ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณนิยมพิมพ์หนังสือและได้พิมพ์ไพ่ทาโร่ชุดนี้ด้วย ส่วนสมิธคือพาเมล่าโคแมนสมิธนั่นเองผู้ศึกษาไพ่ทาโร่สำรับโบราณครับร่วมออกแบบกับเวทและได้วาดภาพไพ่ทาโร่ยอดนิยมอย่างที่เราเห็นและใช้กันในปัจจุบันนั่นเองนั่นก็คือที่พูดถึงก็คือไพ่ ไรเดอร์เวทสมิธ ยุโรปในช่วงศตวรรษที่ 19 ครับมีความสนใจในเรื่องของจิตวิญญาณกำลังขยายตัวจนเกิดสมาคมศึกษาปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติไพ่ทาโร่ครับก็ได้รับความนิยมอย่างมาก สมาคมเหล่านี้ครับผสมผสานความเชื่อทั้งตะวันตกและตะวันออกและทำกิจกรรมทางจิตวิญญาณร่วมกันเพื่อทำความเข้าใจในโลกนอกเหนือจากประสาทสัมผัส กิจกรรมในสมาคมเหล่านี้ครับรวมการอ่านสัญลักษณ์จากไพ่ทาโร่ด้วย สมาคมสำคัญแห่งหนึ่งซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของไพ่ทาโร่สำหรับยอดนิยมที่เรารู้จักกันนั้นก็ คือ สมาคมเฮอร์เมสอรุณทองอันนี้แปลเป็นภาษาไทยนะฮะซึ่งถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Hermetic Order of the Golden Dawn ชื่อนี้อาจจะคุ้นๆนะฮะซึ่งผมได้พูดถึงใน EP ที่แล้วหรือสมาคมอรุณทองซึ่งแปลง่ายๆก็คือหรือว่าที่คนทั่วไปรู้จักหรือว่าคุ้นหูกันก็คือ The Golden Dawn นั่นเอง ซึ่งตั้งขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ในสหราชอาณาจักร สมาคมนี้ครับต่างจากสมาคมศึกษาเวทมนต์อื่นๆในอังกฤษตรงที่ปฏิบัติต่อชายหญิงเท่าเทียมกัน ผู้หญิงและผู้ชายมีสิทธิ์เข้าถึงองค์ความรู้ไม่ต่างกันสมาคมนี้จึงดึงดูดผู้หญิงซึ่งไม่อาจหาความรู้จากมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ได้ เพราะสมัยแต่ก่อนนะครับไม่ให้ผู้หญิงเรียนนั่นเอง นักเขียนชื่อดังหลายคนครับก็ได้เข้าร่วมสมาคมนี้เช่นแบรมสโตเกอร์ ผู้ประพันธ์นวนิยายที่เราคุ้นหูคุ้นตาดีหรือว่า เขาเรียกว่านวนิยายเรื่องยอดนิยมก็คือเรื่องแดกคูลานั่นเอง อีกคนก็คือวิลเลียมบัตเทอร์เยตนะครับกวีไอริสผู้สนใจสิ่งเหนือธรรมชาติภายหลังอาร์เธอร์เอ็ดเวิร์ดเวดผู้เชี่ยวชาญเรื่องจิตวิญญาณและสิ่งลี้ลับครับซึ่งเป็นสมาชิกคนหนึ่งเนี่ยได้ถอนตัวออกจากสมาคมเพื่อตั้งสมาคมใหม่ และออกแบบไพ่ทาโร่ชุดใหม่ ซึ่งเขาก็ได้เลือกพาเมล่าโคลแมนสมิธครับศิลปินผู้เป็นที่รักของเพื่อนฝูงมาเป็นเพื่อนร่วมงาน คราวนี้เรามาพูดถึงพาเมล่าโคลแมนสมิธครับพาเมล่าโคลแมนสมิธครับเป็นลูกครึ่งจาเมกาอเมริกัน แต่ว่าเกิดอยู่ที่กรุงลอนดอนนะครับประเทศอังกฤษในปีคริสตศักราช 18 ต่อมาได้เติบโตที่คิงสตันครับ เมืองหลวงของจาเมกา เธอเติบโตมากับพี่เลี้ยงเชื้อสายอโฟรแคริบเบียนก็คือเป็นคนจาเมกานั่นเอง ผู้ชอบเล่าเรื่องนิทานต่างๆให้เธอฟังนะครับ จนภายหลังเนี่ยสมิธนำมาเขียนรวมเล่มใช้ชื่อว่า Anansi Story จากนั้นครอบครัวเธอก็ส่งเธอไปเรียนต่อด้านศิลปะที่สถาบันแพรตนะครับที่ ประเทศอเมริกา ที่นิวยอร์ก หลังจากแม่ของเธอเสียชีวิตครับ เธอก็ได้ลาออกจากสถาบัน ซึ่งตอนนั้นเธอก็ยังเรียนไม่จบ จนได้มาพบกับแบรมสโตเกอร์ครับผู้เขียนแดคูล่าและผู้จัดการโรงละครไลเซียม สโตเกอร์เห็นความสามารถด้านศิลปะของสมิธครับจึงชวนเธอมาทำงานเป็นคนออกแบบฉากและสูจิบัตรในโรงละครไลเซียมของเขานั่นเอง ซึ่งสมิธได้ออกเดินทางไปจังหวัดต่างๆครับ กับคณะละครครับเพื่อนำละครไปจัดแสดงทั่วอังกฤษ ยังไม่ทันจะกลับมาถึงลอนดอนเธอก็ได้ทราบข่าวว่าพ่อของเธอเสียชีวิตอีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เธอก็ไม่ได้มีญาติที่ไหนเหลืออยู่อีกเลย สมิธนั้นโชคดีครับที่เมื่อขาดพ่อแม่ไปแล้วนั้น ยังมีชาวละครที่โรงละครไลเซียมเห็นเธอเป็นเหมือนสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว แอนลี่แทลลี่ครับนักแสดงหญิงรุ่นใหญ่แถวหน้าในยุคนี้ก็ยินดีที่ดูแลเธอเหมือนลูกสาวอีกคนหนึ่ง ในความรักละครศิลปะและการเล่าเรื่องของสมิธครับทำให้เธอได้พบเจอคนในแวดวงเดียวกันมากมาย เธอมักเปิดบ้านต้อนรับเพื่อนศิลปินครับและได้รับเชิญไปงานเลี้ยงต่างๆเพราะเธอเล่าเรื่องเก่งนั่นเอง ภายหลังสมิธได้สร้างโรงละครจิ๋วและตุ๊กตาตัวเล็กๆของเธอเพื่อใช้ประกอบการเล่าเรื่อง ความสามารถนี้ครับทำให้เธอได้รับเชิญไปงานเลี้ยงต่างๆ เช่นงานเลี้ยงวันสิ้นปีที่บ้านของมาร์คทเวนผู้เขียนทอมโซเยอร์ และฮักเคิลเบอรี่ฟิน สมิธทั้งร้องเพลงเล่นละครเล่านิทานจาเมกาซึ่งสิ่งที่เธอทำนะครับได้สร้างความบันเทิงให้แก่ผู้ชมมากมาย ภายหลังเธอได้วาดภาพประกอบให้กับหนังสือรวมกลอนของกวีชื่อดังอย่างวิลเลียมบัตเทอร์เยตซึ่งเยตนี่เองครับที่พาสมิธเข้าไปเป็นสมาชิกของกลุ่มโกลเด้นดอน และนำเธอไปพบกับ A.E. เวสนักเขียนด้านไสยศาสตร์ผู้โด่งดังในยุคนั้น และเวสก็ได้ชวนเธอออกแบบไพ่ทาโร่ในเวลาต่อมา ขณะที่เวสครับตีความสัญลักษณ์ของไพ่และเขียนความหมายลงในคู่มือประกอบไพ่ สมิธได้ใช้สิทธิ์ของสมาชิกห้องสมุดบริเตน ซึ่งในสมัยนั้นครับอยู่ในพิพิธภัณฑ์บริเตนลอกภาพไพ่ทาโร่สำรับที่เรียกกันว่าสำรับโซลาบุสกาซึ่งเป็นสำรับที่เก่าแก่ที่สุดครับสร้างขึ้นปลายศตวรรษที่ 15 ในอิตาลีนั่นเอง ก่อนที่จะกล่าวว่าสำรับโซโลบุสกาเนี่ยมีจุดเด่นอย่างไรครับ เราก็ต้องมาอธิบายถึงคนที่ไม่รู้จักไพ่สำรับไพ่มาก่อนนะครับ หรือว่าประวัติของไพ่ ก่อนที่จะมาเป็นไพ่เซตไรเดอร์เวทนะฮะไพ่ทาโร่ครับ จะแบ่งเป็น 2 ชุด ซึ่งชุดแรกนะครับเขาจะเรียกว่าชุดใหญ่หรือว่า Major Arcana นั่นเอง ซึ่งแปลตามความหมายตรงๆเลยก็แปลได้ว่าความลับใหญ่ ส่วนชุดที่2ครับเรียกว่าชุดเล็กหรือว่า Minor Arcana แปลตรงตัวเลยก็คือความลับเล็ก ชุดใหญ่นั้นครับมีลักษณะเป็นตัวละครมีทั้งหมด 22 ใบ ซึ่งจะไม่ได้เริ่มจากใบที่ 1 แต่ว่าจะเริ่มจากใบที่0นะครับไปจนถึงใบที่ 21 แต่ว่ามีทั้งหมด 22 ใบ ซึ่งใบที่0นะครับก็จะเริ่มจากไพ่คนโง่หรือว่า The Fool ไปจนถึงหมายเลขที่ 21 ซึ่งเป็นใบที่ 22 นะฮะกันการสับสน ซึ่งก็คือ The World นั่นเอง ส่วนชุดเล็กครับมี 4 สัญลักษณ์ย่อยก็คือมีสัญลักษณ์ดาบนะครับหรือ Sword เหรียญ Pentacle ไม้เท้า Wand และสุดท้ายก็คือถ้วยครับหรือว่า Cups นั่นเอง ทั้ง 4 สัญลักษณ์ครับมีหมายเลขประกอบตั้งแต่1ถึง10 แล้วต่อจากหมายเลข1ถึง10 ก็จะมี ไพ่อีก 4 ใบครับ ปิดสำรับก็คือไพ่ เพชรนะครับไพ่มหาดเล็ก ไพ่อัศวินนะครับ Knight ราชินี Queen และไพ่ราชาก็คือ King ซึ่งรวมกัน 56 ใบ ถ้าหากเราจะรวมไพ่นะครับตั้งแต่ Minor Arcana กับ Major Arcana เนี่ยก็จะเป็น 78 ใบพอดี ไพ่ทาโร่เคยใช้เป็นของเล่นและเครื่องมือทำนายครับ สัญลักษณ์ทั้งหลายในชุดเล็ก อันได้แก่ดาบ เหรียญไม้เท้าและถ้วย ในตอนหลังนะครับได้กลายเป็นโพดำข้าวหลามตัดดอกจิกโพแดงนั่นเอง ซึ่งก็คือไพ่ที่เราใช้เล่นกันทั่วไปนั่นเองนะฮะ ไพ่อัศวินครับถูกตัดออก ส่วนไพ่อัศวินกลายเป็นไพ่แจ็คในสำรับไพ่ซึ่งนิยมเล่นกันในปัจจุบันเนี่ยนะฮะส่วนตัวละครตัวเดียวจากไพ่ชุดใหญ่ที่ยังเอามาใช้นะฮะหรือว่ายังหลงเหลืออยู่นั่นก็คือไพ่คนโง่ หรือว่า The Fool เนี่ย ก็จะกลายร่างมาเป็นไพ่โจ๊กเกอร์นั่นเองที่เราเห็น จุดเด่น 2 ประการของไพ่โซโลบุสกาครับ ซึ่งทำให้เวดและสมิธเนี่ยเลือกใช้เป็นต้นแบบ ดังนั้นไพ่ที่สมิธและเวดทำนะฮะเขาไม่ได้คิดค้นขึ้นเอง แต่เขาใช้ไพ่โซโลบุสกาครับเป็นต้นแบบอีกทีหนึ่งเหมือนกัน แถมยังเข้ากับตัวตนของสมิธอย่างมากก็คือประการแรกครับไพ่โซโลบุสกาเลือกใช้บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์และพระคัมภีร์ไบเบิล เพื่อเล่าการล่มสลายของจักรวรรดิโรมัน มาเป็นตัวละคร อย่างเช่นพระเจ้าเนบูคัสเนซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนนะฮะ เป็นต้นแบบของไพ่ The World ก็คือไพ่โลกนั่นเอง ประการที่ 2 ครับไพ่โซลาบุสกาต่างจากสำรับอื่นในยุคใกล้เคียงกัน ที่มักจะเล่าเรื่องในไพ่ชุดเล็กด้วย ปกติแล้วครับไพ่สำรับโบราณในศตวรรษที่ 15-16 ในอิตาลีนั้นนะมักจะนำสิ่งของที่เป็นสัญลักษณ์มาเรียงกันเฉยๆ อย่างเช่นไพ่8เหรียญนะครับ ก็จะมีการนำเหรียญ8เหรียญมาเรียงกันเฉยๆให้เห็นว่ามี8เหรียญแค่นั้นเอง แต่ว่าไม่มีเรื่องราวหรือว่าเนื้อหาอะไรอยู่ในนั้น ในขณะที่ฉบับโซลาบุสกาครับที่เป็นต้นแบบของสมิธเนี่ยมีเรื่องราวประกอบเพื่ออธิบายความหมายไพ่8เหรียญสำหรับนี้จึงเป็นรูปผู้ชายสร้างบ้าน บนหลังคามีเหรียญ8เหรียญซึ่งสมิธได้ลอกและดัดแปลงลักษณะสำคัญ2ลักษณะนี้ให้เข้ากับนิสัยช่างเล่าเรื่องและก็นิสัยการรักตัวละครของเธอ ซึ่งเธอก็ได้ปรับใช้ได้ดีๆเหมือนกันนะฮะแล้วก็ออกมาเป็นไพ่ที่ เข้าใจในความหมายได้ง่ายๆ ทำให้เธอสร้างไพ่จากต้นแบบและแทรกลักษณะของ ตัวละครนะครับเข้าไปในภาพ ซึ่งจะทำให้คนที่ดูไพ่นะครับสามารถเข้าใจในความหมายของไพ่ได้ สามารถเดาอารมณ์ของไพ่ได้ว่าไพ่จะออกมาในทางดีหรือว่าทางร้ายได้ยังไงทั้งๆที่ว่ายังไม่ได้เข้าใจหรือว่ายัง แม้แต่บางคนก็ยังไม่ได้รู้เรื่องหรือว่าความหมายของไพ่นั่นเองสมิธเป็นที่รู้จักมากมายในวงการศิลปะในสมัยนั้นครับจนได้จัดแสดงงานศิลปะของตัวเธอเองที่หอศิลป์ของอาร์เธอร์สติกลิต ช่างภาพดังในนิวยอร์กถึง2ครั้งได้รับการสนับสนุนจากจอร์เจียโอคีฟนะฮะศิลปินอเมริกันชื่อดังภรรยาของสติกลิตนะครับจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต แม้สมิธจะโด่งดังครับ แต่ผลงานของเธอเนี่ยกลับไม่ค่อยทำเงินเท่าไหร่ รวมถึงผลงานการออกแบบไพ่สำรับนี้ก็ยังไม่เป็นที่นิยมเป็นที่รู้จักในวงกว้างในยุคที่เธอยังมีชีวิตอยู่ซึ่งก็น่าเสียดายนะฮะ จนสุดท้ายนะครับสมิธเสียชีวิต ในปี 1951 ครับโดยที่เธอเนี่ยแทบจะไม่มีเงินเหลือติดตัวเลยเรียกได้ว่า ในชื่อเสียงของเธอที่เธอสร้างมาทั้งชีวิตครับกลับไม่ได้ทำเงินให้เธอเลยส่วนในวาระสุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าตายไปแต่ตัว แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือหลังจากเธอเสียชีวิตไปนั้นนะฮะ ไพ่ของเธอนะครับในชุดไรเดอร์เวทเนี่ยกลับเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางแล้วก็เป็นที่รู้จักแล้วก็ รู้จักกันไปทั่วโลกแล้วก็ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันซึ่งก็น่าเสียดายโดยที่เธอเสียชีวิตไปโดยที่เธอแทบไม่รู้เลยว่าไพ่ของเธอนะฮะ สามารถช่วยเหลือคนให้ ผ่านห้วงความทุกข์หรือว่าช่วยเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆแล้วก็เป็นต้นแบบของไพ่ในยุคปัจจุบันได้ ซึ่งอันนี้ก็ ถือว่า เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับแล้วก็คนที่เป็นศิลปินหลายๆคนก็อาจจะเจอปัญหานี้ซึ่งถ้าเราได้ศึกษาในเรื่องของคนที่เป็นศิลปินใน ยุโรปนะฮะจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนก็จะมาดังทีหลังหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเพราะว่าศิลปินหลายๆท่านหรือว่าพาเมล่าโคลแมนสมิธเองครับก็ไม่ได้อยู่ดู ในสิ่งที่เธอได้ทำจนประสบความสำเร็จนั่นเองอันนี้ก็ขอเชิดชูนะครับในเรื่องของพาเมล่าโคลแมนสมิธที่เธอได้สร้างศิลปะ แล้วก็สร้างคุณค่าให้กับมวลมนุษยชาติมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง สำหรับ EP นี้หลายๆคนนะครับคงเข้าใจในเรื่องของไพ่ยิปซีมากขึ้นนะครับส่วน EP ต่อไปมีเรื่องอะไรจะมาเล่าก็รอติดตามกันได้ใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ